นี่นะครับเมียไม่ด่าสามร้อยพานเที่ยงบอกชื่อมันมาแล้วได้ ได้ประมาณครึ่งคู่ครับพี่น้องโอ้โห ฝัก
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เมื่อนี้เขาก็มาใส่ยังนะ
ผมเอ่อสามร้อยเมตรไม่ได้มัน เดี๋ยวนี้มันมันลดราคาแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ลดราคาแล้วครับ เหลืออันละประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับหกสิบครับผมซื้อมา ใน แอปดำนะครับกับแอปส้ม
อันนี้ซื้อมา เก้าหลางเนาะ
สิบ
เขาซื้อมาสิบหลางเพราะ
อันนึงเอาไว้ร้าน เอาไว้อันนั้น
อ๋อ
รีวิว ยังไม่ได้รีวิวนะ มาดูกันนะครับ ว่า วันนี้เราจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปใส่ก่อนเลยครับพี่น้อง
ไม่ได้เนาะ
พานเที่ยงกำลังใส่นะครับผม เอ่อเพิ่นกับปกนะครับ ผักขนาดเลย ปกไว้ ให้ปลามันเข่าเนาะมันหกเนาะ ปลาจะได้เข้าครับพี่น้อง นี่ครับผมก็ใส่ไปเรื่อยๆ พานเที่ยงกำลังลงไปนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็เพิ่งประมาณห้าโมงแลงแต่มันมันค่ำครับผม ค่ำมืด มาเบิ่งกันนะครับพี่น้องว่ามื้ออื่นเฮา สิได้หรือบ่ครับ มื้อนี้พันเที่ยงก็ไป ตีเบ็ดครับตีเบ็ดปลากระสูบนะครับบ่ได้พี่น้องเอ้ยได้เอ้ยได้อยู่โตนึง ตัวใหญ่ครับ สามสามนิ้วผมนี่ละ
นี่แล้วสี่นิ้ว สี่นิ้วได้ปกติ บ้านอีมืดบ้าน
อืมสาธุ
เรียนแล้วโม
โหลสวัสดีครับทุกคนเขาก็มายามตุ่มกุ้งนะครับ หักดาวเธอได้มั้ยนี่ฮะ ผมหนาวขนาดเลยผู้เหมาะกับถือคายโอ้ โอ้ย พันเชียงยางนำเลยเด้อครับ เอาพ่อไปก่อนไปไปเตะหมอกให้เนี่ย พ่อผมก็มาเอาหญ้าให้ตั๊กแตนนะครับพี่น้อง กูพลาดแล้วนี่ฮะ ลืมใส่บูทมาเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งกันเท่าสิได้รัวครับตอนเช้านี้ พานเที่ยงไป ยามแล้วนะครับ เฮ้ยหลังแรกเบิ่งดู โอ้ยปะโถหาวจนสั่น มันหลายอยู่เดี๋ยวนี้ใส่บักพาน
ใส่คู่เลยใส่คู่เลย
ใส่คุเลยครับพี่น้อง
คู่เลยคู่เลย
ใส่กล่องจอง
ก็พูดนี่ละ
เฮ้ยได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่ ถือว่าหมานอยู่ด้วยครับพี่น้องเด้อ เฮ้ยเที่ยวว่าหมานอยู่ครับอี ตั้งแต่เกิด นี่เขย่าเขย่าครับ เติบนึง อ่ะ ใส่นี่สองก้อนเลยติ
ตัวเดียว
สลองเบิดเฮ้ย
นี่แหละกลัวนี่แหละ
หวานอยู่ได้นี่ รางที่สองนะครับพี่น้องพันเที่ยงไปใส่ผู้ บ่ใส่ได้แถวนี้ผู้ ดีมันบ่ย่างไปผู้ หอยลายซ้ำ มันว่ามันบ่คักต้องไปไกลๆ หอยครับพี่น้องหลายๆ หอยหลายแท้อันนี้เต็มเต็มตุ่มเลย โอ้พี่น้องเอ้ยสิได้กินก้อยหอยนี่เนาะนี่
กุ้งหลายอยู่เลย
บ่โอ้
นี่ไงกุ้ง
โอ้กุ้งได้อยู่ครับพี่น้องโอ้ยหอยเต็มเต็มโกนเลย รางที่สามนะครับพี่น้อง นี่สองรางครับที่เครื่องขุแล้วล่ะ โอ้โห บักเที่ยงมันไปปานพุ่นอยู่พอดี มันบ่ใส่ได้แถวนี่ โอ้ยบ่ได้เลยได้ตอยนึงครับตัวนี้ อยู่เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเนาะ เออ
ใส่บลึกเลยไปนะ
ที่สี่นะครับพี่น้อง
โง่ขนาด
ถ้าโยงเด้อเที่ยงยกมาเด้อถ้าเจ้าบ่เชื่อค่อย ไปได้พ่อ ได้โห โอ้ เอาเอา เอาอยู่เอาอยู่ หลังที่หกครับผม เป็นไงเฮ้ย โอ้ยตัวนี้เต็มครับพี่น้อง ครับหอยเต็มเลยครับ อันนี้ เออใครในดอกนี้ ล้างที่เจ็ดนะครับเออพอดีพองามนะครับพี่น้องมานอยู่ครับตัวนี้ เต็มเลยครับ <laughs> อย่าปล่อยทิมอีกเด้อพันเที่ยงเด้อ
ที่นี่เขาเที่ยวปล่อยทิมเลยนะ
ปล่อยทิมเลย ขี้ไล่แล้วปล่อยทิมเลยพันเที่ยงว่าโอ้โห ว่ากำหนึ่งเนี่ยนะครับพี่น้องตัวนี้ อูหลายดีตัวนี้อูมานขนาดเลยตัวนี้ เต็มโป๊ะเลย
มาทุนกันบ่เลย เฮ้ยกุ้งแถวนี้ครบปะแถวนี้ไม่มีเลย
ล้างที่แปดนะครับผม อุ้ย มานอีหลีล้างที่แปด
ถ้าไปลงทุนแล้วมันจะได้เปล่าวะ ไม่ได้หรอก
อันชื่อมันชื่อมันยังนะ ชื่อ
สามร้อยเมียไม่ด่า
<laughs>
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่
หกสิบบาท แต่ก่อนแพงอีหลีได้นี่ โอ้มานอีหลีครับพี่น้องโอ้โห ได้เราก็โป๊ะอีกเด้อ อืมตัวนี้มานว่ะ
สามร้อยเมียไม่ได้
อันนี้หกหกหกช่องเลยนี่ ถ้าเอาแปดช่องนี้เข้าเยอะกว่านี้อีก
พอเลยเสร็จ ผมต้องเอาลู่ทางใหม่ ถือไว้
อย่าดึงแห้ง อย่าจุกแน่นวันนี้
บอกจุกแน่นรถ
บอกไปยัง
ก็ได้ตัวจุกทกเนี่ยผม
ตอนนี้พันเทียนกำลังทำการคอสลูกอยู่นะครับ อีซึมเออ
โอ้กระบอก
โอ้ปลาขาวใหญ่นะโอ้กุ้งกระเด็นโอ้โอ้เสียดายดิ ขยาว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  ผมก็หนาวหนาวนะครับพี่น้องจะเป็นยังคือจะเป็นไข่นี่แหละ สิไปขายเลขได้มั้ยแต่เลขห้าสิบใบ เลาะแถวบ้านนี่ละห้าสิบใบ เลาะเก็บเงินเนาะ
มันก็สิรออยู่นี่
เลาะไปใส่
รอเล่นโทรศัพท์
หลังสุดท้ายครับ ก็ได้อยู่ได้เฮ้ย ได้แล้วครับพี่น้องหลังสุดท้ายก็ได้
แต่เนี่ยนะบ่ได้ไอ้ปอ
เดี๋ยว เนาะ โอ้ยมานเลยแหละ
คือได้อยู่
นี่นะครับเมียไม่ด่าสามร้อยพันเที่ยงบอกชื่อมัน มานครับผมมานสามหลางนี่ได้นี่ สามหลางนี่เลย ลึก อ่ะจับให้นี่
สี่หลังตัวผู้ดีเด้ตัวเปิดตัวเด้
จับตัว
ตัวตัวเด้ก็มาอยู่เด้
ก็สิได้ประมาณครึ่งคู่ครับพี่น้อง โอ้โห ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แม่น
ทุกกำลังใจ
ที่คลิปต่อต่อไป
แม่นครับพี่น้อง ช่อง YouTube ปอหากินมานนะครับผม TikTok อะปอครับ วันนี้เราก็มาจบคลิปกันแค่นี้นะครับ ได้ประมาณครึ่งคู่ครับผม ผู้น้อยเด้อไม่แม่นคู่ใหญ่ครับ สวัสดีครับ